สวัสดีค่ะ มาจ้าทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะทุกคน มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
Lecker.
มาจ้าทุกคนมากินน้ำกันเด้อนี่แซ่บๆค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ เป็นใส่พริกไปนิดเดียวนะจ้า บ่ใส่หลายย่านเผ็ดแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอีหลออีหลี
ลูกชิ้นค่ะทำเองนะคะเนี่ยเนื้อเปื่อยแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs>